ตอนจบของกรรมฐา,าน40บคือได้แก่อรูปสี่คำว่ารูปนี้ก็หมายถว่าการพิจารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพราะกรรมฐา,าน40มาจบกันวันนี้ <c oughs> อารูปสี่ก็ได้แก่อรูปประชนที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุคคลใดท่านได้รูปประชาน แม้ถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปปร,รมอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองเขาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอารารดาบทท่านทักกดาบทั้งสองท่านในเวลาจะตายแท่งข้าวฌานเป็นรูปฌานเพราะเวลานั้นคําว่านิพพานยังไม่มีต่อมาองค์สมเด็จพระจิเนสีสิงคค้นคว้าถึงอริยสัจ พบอารมณ์ของพระนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว <c oughs> จึงได้ทรงระลึกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหากว่าท่านอาจารย์ทั้งสองผู้ทรงอรูปฌานถ้าฟังบัธรรมเทศนาเขาองค์สมเด็จพระพิชิตตมานเพียงโดยย่อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทั้งนี้เพราะว่าอารูปฌานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆผนิพาน์แต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอารูปรพรมเป็นพรมที่หาอายตนะสสำหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบทีิพแก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชิบหายจากความดีเสร็จแล้ว คําว่าชิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกําลังของชายก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมรรคผลก็ไม่ได้สําหรับสำหรับรูปปรชานนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติแท่ทรงจิตเข้าถึงรูปปจาน แล้วก็ใช้วิปสัสสนาญาณเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามารเข้าช่วยก็มีเวลาไม่ช้าก็จะได้สําเร็จอรหาัตผลถ้าสําเร็จเป็นพระได้ยเจ้าตั้งแต่พระนาคาม,มีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายานจัดว่าเป็นฌานที่มีความสําคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาจะทรงดับขันเข้าสู่ทับปรินิพานก็ทรงเริ่มเข้าตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดปดนสองสามสีเป็นรูปประชนห้าหกเจ็ดปดเป็นอารูปประชานเมื่อจิตเข้าถึงอารูปฌระชานมีอารมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาได้ถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าทุกขเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามวณีก็ถอยลงมาอยู่ในชานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นฌานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหาไทย,ยพระองค์สมเด็จไปจอมไตรบริมาศสดาที่เต็มบริความบริสุทธิ์ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพพานยุ่งไหม เราฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นสำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับพระปล่ากรม่ทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาแต่ก่อนจะหลับก็พูดกันเสรจบด้วยก่อนก็เรียกว่าฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัติในรูปฌานจนงต้องถึงวิปัิสนปฏิสมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดและจะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปดซึ่งมีคัดเศษอยู่แล้วถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดก็ได้พูดถึงปฏิสมิทายานไปเลย เพราะตามธรรมดาถ้าพูดส่วนใดพูดทั้งฌานโลกีก็ยังพูดทั้งฌานโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มันดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกชิ้นหนึ่ง <c oughs> สำหรับอรูปฌิชานีนมีสี่อย่างคือหนึ่งอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามารถกินจัญญายตนะพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือสี่ในว่าสัญญาณาสัญญาเจตนะเป็นตัวจบนี่ว่าในเมื่อวันรู้และว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็อเลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจําไอ้สัญญาแปลว่าความจำํำจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูประชานสี่ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญความหิวเกิดขึ้นกับพระรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นกับพระรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นกับพระรูป การถูกนินทาว่ารายการสนเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพะรูปได้การตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปพันตายเป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรามาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปุจจาระปัสสาวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะอาความตายมาจากไหนเป็นอนั้นว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญอรูปฌานนี่ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอารมณ์พระอราหันต์ไหมบรรดาท่านทั้งหลาย แย่าพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคนเมื่อทำเขาถึงจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระรหันต์เพราะอะไรพววเพราะในวาสัญญาณาสัญญายตนะมันก็ได้แก่สังขารุปเปฆายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยๆคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงแบบสันสัตรูจะมามอยังไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูรับเท่านั้นเองเนื้อศัตรูเธอกินเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันม่อไรมันก็ฟัดเมื่อนั้นจากนั้นที่ท่านดีทรงในรูปฌานยังไม่ใช่พระหันเพราะเป็นฌานโลกีอารมณ์ฌานโลกนีนี่มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึง่ง ส่วนแ้วแต่กําลังใจอย่างหนึ่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะอ่อที่จับเสือกดคอเสือเข้าไว้หรือว่ามัดเสือเข้าไว้ถ้าเผลออะไรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือนนั้นเป็นอันว่าชาลโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเมือ่อทรงศึกษากับท่านอราราดาบทเลาทักกันดาบทท่านก็ได้สมาบัติแปดเหมือนกันแต่พระอ,องค์สมเด็จพระพิจิตธรมานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋สมาบัติแปดนี่เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สามารถจะตกกัดกิเลสเป็นสมุเทเฉทระาหานได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ายังได้ทรงลาท่านอาจารย์ทั้งสองไปแสวงหาด้วยพระองค์เองจึงได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉทประหารนี่ฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะเพราะคนพูดง่วงนอน ความจริงมะดิงวงมันเพลียจัดวันนี้มันร่วมงานมันหนักกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับไม่เวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่านไหนกันบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชันสีเวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านแลผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนําไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตัดว่าอาคาตาโรตถาคตา คาถาคดไปในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลแล้วไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอันว่าสิ่งดังายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเปในเพียงชี้แนวทางเท่านั้น แนวาทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแล้ไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากท <c oughs> ีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวของชานเลยนะอากาสารัญจาเยตนะชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่ารูปฌชาสี่นี้เป็นกรรมฐานกลางเือกรรมฐานก,นกลางกลงจะใช้ได้กับคนทุจริตมีอยู่สิบอย่างเนหนึ่งปฐวีกสินธาตุดินสองอาปูกสินธาตุน้ำสามวายโยกสินธาตุลมสเตโชกสินธาตุไฟ 5. อากาศกสิน,สนาอากาศเสถาตุหอาโลกสินแสงสว่าง จ็ดอากาสาัญจายตนะแปดวิญญาณัญจาจตนะเก้าอากิจัญญาจตนะสิบเนวสัญญานาสัญญาจตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคคลบุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่าง สำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตใน6อย่างนั้นมีเป็นกรรมฐาน30มสกองแต่ถ้าสำหรับนอกจาก30สกองอีก10บพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบครอบของพระองค์ก็อย่าพูดกันไปเลยอย่ากจะรู้เรื่องจริตก็ไปดูคัเสจริตก็แล้วกันเนี้วเสียเวลาเปล่า นี่การที่จะเจริญอรูปฌานีต้องได้กับสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิพยคุยานไม่ต้องได้กับสินมากเอากรสินอย่างเดียวแต่ความจริงได้กับสินอย่างเดียวหรือกสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยากแต่คร่องสิบกองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำวาสุก ถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีลักษณะเท่านั้นไอแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระถนมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้มันก,ก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ภาชนะเท่านั้น ในกรสินสิบอย่างนี่ก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตที่จะปรากฏท่านั้นเองมันของก,กล้วยๆมีการชำนาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชำนาญในกรสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าท่านโง่หรอกแก็คิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทำอย่างเดียวมันยาก แล้วต่อไปมไ่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทําอย่างเดียวคล่องทัางเยอะแยะ <c oughs> ถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชันออกชันได้ตามสบายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็อีกเก้าอย่างนะั้นความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไป็นไงมันไม่ถึงไม่ถึงลยว,วันหนึ่งก็ควบภาพไปตั้งดีไม่ทีจบเลยทีก็ทำกันจริงๆนะ ที่ผมเคยบอกแค่เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนกระยันเราจริงเอาจังนว้งนว,ว่าพดพลาดพดพลาดพาดพลาด,ลาดที่วันเดียวละสิบอีกเก้ากองมไม่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไรแบบกินข้าวนั่นแหละมันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาันเถอะกินเหมือนกันตักขมาใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวเกลือนมันก็หมดเรื่องไอ้พระชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่ อันนี้สําหรับกระสิงก็เือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงแล้วพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงฌานสี่จะไปบ่นไว้ยากนะถ้ายากแล้วมันแย่ใช้ไม่ได้ถ้ายังกระสินยังยากอยู่อย่ามาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินเพื่กระสินนิมิตถึงฌานสี่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอ่ะ คล่องนี่มันนึกบนดลยปั๊บเดียวไม่เสียเวลาแม้แต่รึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิกภาพกสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนถือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั้นใดไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเ่ยมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะน,นั้นไม่คัน ฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมนี่ปรสนาด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้ําส้มไม่ต้องเติมก็น้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลย <c oughs> เห็นว่าร่างกายของเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิดถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่ เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในบรรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุกแบบนี้อยู่ตลอดการตลอดสมัยเราไม่ต้องการเราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายได้มีสภาพเหมือนอากาศคือเมีรมว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีกร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดมีได้ชั้นใด เราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินฉันนั้นอร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงการอากาศนี้ที่ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินคือร่างกายติดใจอยู่เท่านี้ให้จิตทรงสีอาชาสีเป็นเอกาตารมบทวันเดียวคนได้ ไม่ใช่วันเดียวลรคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบทีก็แปวแล้วอารมณ์มันส่งตัวจิตมันส่งจนตั้งอาการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสียแล้วเราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศ พระอากาศด้ความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่ไม่เรื่อยไปชั้นใดอารมณ์ใจที่หกพันในอากาศสาัรนยยัญชัยตนะก็เหมือนกับใจที่หกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีกต่อไปขึ้นชีว่ารากายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำหรับจิตสำหรับจิตเรา เราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเฟ้งคว้างอยู่ในอากาศซึ่งไม่เกาะอ,อยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่อการอย่างนี้คล่องโอ้โถจใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่ชาชันสีมันทรงตัวไอชันแปดนี่นี่มันไม่เจ่ไม่มีไม่ใช่ชันแปดชั้นเปิดมันชันสี คือจับอารูปให้ทรงอยู่ในฌานสี่ไอ้ฌานจริงๆก็ฌา,านสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัตินี่ต่อไปก็วิญญาณัญจายตนะไอ้วิญญาณนี่ก็เทีความรู้สึกถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันร้อนมันหนาวมันกระหาย มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมไอ้วิญญาณความรู้สึกนี่ตัดไปเสียบอกยาไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเถอะมันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มี เท่าที่หาได้ไม่กเกษกสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ่นชื่อความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปลนเปลอร่างกายมันจะเพียงใดก็าตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์เพราะไม่สามารถเจริญเล่นมันได้นี่ก็เลยทําใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสีย มันจะรู้สึกยังไงก็ช่างเราะมนใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากจกนุง่งอกเกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเปไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไปในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไงก็รวมความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสียด้วยกำลังใจที่เรียกว่าวิญญ,ญาณคือความรู้สึก เอาความรู้สึกอันนี้ที่ทเกิดขึ้นมาจากจิตใจข้าไปผัดไปหายความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเองที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่แความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพิกไททรงกันก่อนนะทุก ทุกชานจะท,ทําทีไรยอ่าทําคราวใดก็ตามต้องจับภาพกาสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิตเมื่อกําลังเขาสินทรงตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละเขาว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันทรงเดชไปตามที่ว่าเนะต่อมาชั้นที่สามอากินจัญญายตนะ ที่ตรงนี้ก็จับภาพกระส,นส,นะสินให้ทรงตัวซะก่อนเรื่องภาพกสินี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกระสินอะไรก็ไม่ว่าทั้งหมดเนะี่ยตอนนี้มีเมื่อภาพกระสินปรากฏแล้วก็ถอนภาพกระสินทิ้งใช้อารมณ์คำคำว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศเบื้องว่างบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลย ตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์ในบุคคลและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรนาอากาศเพราะมีคนคนมันก็ตายม,มีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไห่มันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นมาขาดสายก็าสร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้ว ในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดถือว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเป็นสิ่งที่มีชี้ที่ปรากฏเรากําหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอย้ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปัสสนาญาณมันเชี่ยเกีน่นี้เดียวห่างกันชั่วเส้นผมผ่าสิบหก ในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกดขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้วอยากกินก็ฉั่งมันอะไรก็ฉัางมันให้ร่างกายไม่เฉราไม่ชั่วเราเหมือนกับบ้านเช่าที่เราอาศัยชั่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนม่ปัสนาญาณเปียบ ต่อไปตัวท้ายตัวนี้ชานาญแล้วตั้งต่างนี้ไม่เกิดสิ่งขึ้นมาจับอารมณ์จิตเมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทําไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายมันสบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทําใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจกับทางกายต่อไป ที่เรีกล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำแต่จำจะจำมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะดีกว่านี้ไอความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจาก จากสภาจากขันหา้าคือร่างกายความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามีขึ้นมาเมื่อไรแล้วก็ทำใจให้มันทรงตัวอยู่ในฌานสี่เพราะนั้นว่าสมาบัตแปดนี้นั่นรูปฌานสี่รูปฌานสี่ถ้าเราทำได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมพิทาญาณละการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าถึงอนาคามีได้ฌานแปดแล้ว แต่ความจริงท่านที่สปฏิบัติได้สมาบัติ8ไม่เห็นมีใครค้างอยู่ขัน้านพระนาคามีเลยถ้ามาปฏิบัติวิปัสสนาญาณยังไม่เคยเจอประวัติเพาอารมณ์ใจคนชานแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสสนาญาณขาดอยู่ตัวตัดกันหจริงๆนิดเดียวเท่านั้นถ้าเจอวิปัสสนาญาณไม่นานนักก็สเสม็ดลาตผล เป็นพระอริยะบุคคลที่ปริพร้อมไปด้วยปฏิสัมพิทายานอรบรนดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านเวลาที่แนะนำคันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูคัสเซทที่มีไว้ที่วัดว่า,วาตัา้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามคัสเซทประโยชน์ก็จะมีก็ท่านวันนี้ขอลา,อลาอก่อนเพราะเวลาหมดแล้ว ขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจเพื่อนิพพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี